เออ
กำลังมาแพ้
สัตว์เอ้ยกูเป็นนายอำเภอกูรู้งี้กูฆ่าแม่งเลยดีกว่า วิ่งพวกกูใส่พ็อปเลยอ่ะกูเป็นนายอำเภอได้ไง
แต่ถือว่าหนูสงสัยได้ถูกคนใช่ปะ
เออ
แต่ถูกใช่
เออถูกถูก
แต่ถูกถูกถูก
เจ้ามันมาดีอยู่เพราะว่า ตามหลักมันต้องกดไงแต่ว่าอันนี้คือมันเจอปุ๊บมันยังไม่กดแสดงว่าอะไร
เฮ้ยใครเป็นปาร์ตี้วะ
ปาร์ตี้เลยเหรอ
เอา
พี่สองแน่ๆ
พี่บอกเลยนะ พี่ว่าไอ้ทิปเป็นแล้วมันเดี๋ยวมันจะใส่พี่มันจะไปฆ่าพี่หรอก
พี่สองแน่ๆ
ทิปอะทิปอะแกไม่ต้องพูดหรอกแกไม่ต้องมาโบยฉัน
พี่สองแน่ๆไม่ต้องอ่ะพี่ก็พูดอยู่ว่าเกิดพี่คืนพี่ก็จะ
จะไม่เป็นหรอก ไม่เก๋ แกไม่ต้องพูด
โป้งใส่หนูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยพี่สองพี่สองเหมือนคุณได้ คนทะเลาะให้คนใหม่แล้ว
กูได้ศัตรูเพิ่มเหรอ
<laughs> สุดๆเลย
เดี๋ยวรอบนู้นก็ป่าแล้วรอบนึงหนีเดี๋ยวก่อน
โจจะแปลกใจทำไมพี่สองอะมีแต่คนเกลียด
โอ้โห
เออ
โอ้
โอ้
โห
เดากันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ <sighs> สวัสดีจ้า เจอไอพีอีกแล้ว เนี่ยเจอไอพีรอบแรกนะครับเมื่อกี้ จัดสายเชลโลเชลโล เชลโลคือเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับที่ เปรียบเสมือนสวัสดีจ้าเอาอีกแล้ว <laughs> เครื่องดนตรีของเชลโลนะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็น มันไม่เชิงว่าเป็นไวโอลินนะ แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบขนาด เป็นแบบว่าเครื่องดนตรีที่แบบคล้ายๆกับไวโอลินแต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่ อุ๊ย คนอื่นผมยังไม่เจอเลยเนี่ย ไอทิปแล้วก็ เนี่ยนะ ทิปกับ ข้าวเจ้าอันนี้ยังไม่เจอเลยครับคุณผู้ชม อุ๊ยเจอข้าวเจ้าแล้ว
สวัสดี
สวัสดีจ้า เจ้าไม่ได้ฆ่าใครหรอวะ นั่นคือยังหาทิปก็หาทิปไม่เจอ พีก็เจอแล้ว ตอนนี้คือยังหาทิปไม่เจอเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เอ้า
<laughs> เจอกันอีกแล้ว โอ้
ผมไม่มีอะไรครับผมแค่เช็คดูเฉยว่า ในรอบนี้มีนกพิราบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ขำเหี้ยอะไรกัน
เป็นไรอ่ะ
ขำอะไรกันอ่ะ
อะไร
มึงขำเหี้ยอะไรกัน เฮ้ยตลกเหรอวะทิปตลกเหรอขำหรือตลกเหรอ
ตลก
มึงสักหมัดกับกูไหมทิปสักหมัดไหม สักหมัดไหม สักหมัดไหม
พี่ไอ้โจมันก็ขำมาไหมไม่ว่ามัน
เออไอพีมันขำกูว่าพีมันมึงเป็นคนอย่างนี้วะแย่มากเลยนะ ขอข้อมูลหน่อยครับแต่ละคนอยู่ไหนครับเฮ้ยไอ้เหี้ยเงียบดิ กูคน report เลยไม่ยิบ ขอข้อมูลหน่อยขอข้อมูลหน่อยมีใครมีข้อมูลไหม ใครอยู่ห้องอะไรกันขอข้อมูลหน่อย
เสียง เสียงพี่อะเปลี่ยน
ผม
ขอข้อมูลหน่อย
ไม่ใช่พี่เจอพี่จอบเปลี่ยน
กูขอข้อมูลกูขอเสียงหัวเราะ
เสียงมึงอะเปลี่ยนพี่
ขอข้อมูลกูขอข้อมูลกูรู้แล้วเสียงกูเปลี่ยน
ผมอยู่
กูขอข้อมูลกูไม่ได้ขอเสียงหัวเราะไอ้ชิบหาย ยี่ขำไม่เป็นพลวัตเลยคู่นี้ ขอข้อมูลครับผม
ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยข้อมูลไม่ให้เอาแต่ขำไอ้เหี้ยสภาพ ไอ้เหี้ย
คุณผู้ชม โอ้ไม่เจอ ไม่สน
มึงเหรอมึงเปลี่ยนเสียงกูออกเป็นไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม
มึงเป็นเป็ดเหรอ
ไม่ใช่ผม
อย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้
เนี่ยไอ้เหี้ย
กูไอคลิปแน่เลยวะ
กูอยากชอบเลยว่ะเมื่อกี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมแน่เลยเดี๋ยวเจอกูแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูฆ่าแม่งไว้
เดี๋ยวหนูจะลองเดินไปถ้าเกิดว่าเขารายงานศพหนูก็คือเขาฆ่าพวกพี่
แค้นกูแค้น
กูอยากจบเลย อยากจบเลยว่ะเมื่อกี้ อุ้ย เจอศพที่ไหนอะเนี่ย
พบศพฮะ
อ้าวทีฟคุงทีฟคุงทีฟคุง
อะไรคุณ
ทีฟคุง
อะไรคุณ อะไรคุณ
ทีฟคุง ไอ้เหี้ยโจโดนแล้วไอ้โจโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้โจโดนอีกแล้ว โจโจพูดหน่อยโจโจพูดหน่อย ไอ้โจพูดหน่อย เหี้ยอะไรกันเนี่ย พี่ว่านะพี่ว่าพี่สงสัยนะพี่ว่าทิปเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าเป็นแคนาเดียน
ไม่ใช่เหรอ พี่อะหมั่นไส้ผม
ไอ้เคไอ้ข้าเป็นแคนาเดียน ไอ้ข้าเป็นแคนาเดียนแล้วมึงอะฆ่ามัน
พี่อะหมั่นไส้ผม พี่มึงอะหมั่นไส้กู
มันโหวตทันทีไม่ต้องเชื่อกู
พี่มึงอะหมั่นไส้กู
ไอ้ทิปเป็น ทิปเป็นโจเชื่อกูโหวตทิป
ไม่รู้อะ
พี่อะเอา
ไม่รู้อะผมไม่รู้ คำนี้ตอนเนี้ย
มึงโหวตทิปมึงโหวตทิปเชื่อกู โหวตทิปโหวตทิปเชื่อกู โหวตทิปโหวตทิป
ไอพี่ไปเข้าห้องน้ำอยู่อะ
โหวตทิปเร็ว
พี่อะเอาความแค้นนี่ชอบใส่ร้ายวะตั้งแต่ตาเมื่อกี้น้องพิลาบอะ
ปวดท้อง
เอ้าไอ้เหี้ย
เอาจริงเอาจริงวะคือไอตาเมื่อกี้ ไอตาเนี้ยว่าคุ้มสุดละ อุ้ย อันนี้น้องพีไปเข้าห้องน้ำนะฮะคุณผู้ชม
พี่หลุดปะวะเนี่ย
ไม่ไอพีไปเข้าห้องน้ำ <laughs> มันอย่างชอบเลยว่ะเมื่อกี้ เอาจริงวะไอตรงเนี้ยน่าตัดลงมาก
ผลักลงเนี่ยผลักแล้ว
ตัดลง YouTube เฮ้ย คุณน่าจะเชื่อพี่สองตั้งแต่แรกวะ ทิปขอโทษนะ ทิปโบตัวเอง
หัวผมเลยผมสะใจแล้ว โหวตผมเลยผมสะใจแล้ว สะใจแล้วโหวตเลยโหวตเลย
เฮ้ยเอ็งก็โหวตตัวเองนะ เอาจริงอะตา ไอรอบไอตาเนี่ยคุ้มสุดแล้ววันเนี้ยได้คอนเทนต์
ภูมิแล้ววันเนี้ยสะใจสุดแล้ววันเนี้ย โหวตตัวเองด้วยอ่ะ
วันนี้
โหวตตัวเองด้วย
วันนี้ได้คอนเทนต์แล้ววันเนี้ย
โหวตตัวเองด้วยวันเนี้ย สะใจแล้ววันเนี้ย
เออ ไอพีมันหลุด โอ้
เว้ยยิดไม่เหี้ย
เย้
ไม่ง่าย
เย้ เย้
กูไม่น่าไปกับแม่งเลย
สะใจแล้ววันเนี้ย
สัตว์
เฮ้
เย้ mission complete
ย
เฮ้ย
เย้
พี่สองพี่สอง
กูว่าแล้วไอ้ที่เป็นเหี้ยกูโดนอีกแล้ว
เย้ เย้
เฮ้ยเอาจริงนะ
กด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 
และแป๊บนึงนะไอพีเข้าห้องน้ำอยู่
อืม
เอาจริงเอาจริงนะคือ